อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มี มีชีวิตนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะรับใช้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะยืนหยัดนะครับในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคำสั่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับในทุกๆประเด็นนะครับโดยเฉพาะเรื่องการละหมาดแล้วก็การละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราซึ่งเป็นบ่าวนะทุกคนเนี่ยที่มีหน้าที่นะและทุกคนก็จะต้องต้องไปถูกสอบสวนถึงหน้าที่ที่เรานั้นได้รับมอบหมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์นั่นเองนะครับ เวลาของเราแต่ละคนนั้นเหลือกันคนละไม่มากนะครับพี่น้องก็ขอให้เราได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับในการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการปฏิบัติตามสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆประการนะครับเท่าที่เรามีความสามารถนะครับที่จะทำได้นั่นเอง พี่น้องครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรานะครับ ถึง บุคคลสามกลุ่มนะสามกลุ่มที่เป็นประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะครับ ขึ้นอยู่กับผลงานของเขาขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นความตั้งใจของเขาว่าเขานั้นจะอยู่ในกลุ่มไหนนะครับอัลลอฮ์บอกในสุเราะห์อัลฟาติรนะครับสุเราะห์ที่สามสิบห้านะครับอายะห์ที่สามสิบสองนะครับอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า ซุมมาอัลรอสนัลกิตาบะซุมซุมมาอัลรอสนัลกิตาบัลลซีนัสตอไฟนามินอิบาดินา ฟะมินฮุมซอลิมุนลินัฟซิฮิวะมินฮุมมุกตะซิดุวะมินฮุมซาบิกุมบิลค็อยรอติบิอิซนิลลาห์ซาลิกะฮุวัลฟัฎลุลกะบีร นะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าและเราได้ให้คัมภีร์เป็นมรดกสืบทอดมาแก่บรรดาผู้ที่เราคัดเลือกแล้วจากปวงบ่าวของเรา นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมาครับเป็นมรดกสืบทอดมานะ สืบทอดมาตั้งแต่หลังจากนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้จากไปนะครับแก่บรรดาผู้ที่เราคัดเลือกแล้วจากปวงบ่าวของเรา นะครับก็คือคนที่จะรับมรดกอัลกุรอานเนี่ยคัมภีร์เนี่ย ก็คือคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับด้วยกับการที่เขานั้นได้เข้าไปศึกษาในอัลกุรอานนะครับแล้วก็นำมาเผยแพร่ เหมือนกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอามาเผยแพร่นั่นแหละนะครับนำมาเผยแพร่คนรุ่นต่อๆไปนะครับจาก จากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมาถึงบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน นะครับแล้วก็บรรดาตาเบตาเบอีนทั้งหลายก็คือผู้ที่ศึกษาจากซอฮาบะห์นะครับแล้วก็ตาเบอีตาเบอีนนะครับคนที่เป็นพวกตาเบะก็คือพวกที่ศึกษาจากตาบีอีนอีกทีหนึ่งเขาจะเป็นรุ่นรุ่น นะครับเป็นรุ่นรุ่นนะครับตั้งแต่ยุคท่านรอซูลมาถึงซอฮาบะห์ถึงตาบีอีนแล้วก็ตาบีอิตตาบีอีนนะครับแล้วหลังจากนั้นคืออะไร วะตาบีฮิมบิยซานินอิลายมิดดีนนะครับคนที่ปฏิบัติตามคนรุ่นแรกเหล่านั้นนะครับ มากันเป็นทอดทอดทอดเป็นยุคยุคยุคนะตรงนี้แหละจนมาถึงชั้นของพวกเราเนี่ยนะครับนั่นนะอัลลอฮ์บอกว่า อ่า เป็นบอกให้ให้ให้คัมภีร์นี้เป็นมรดกสืบทอดมาแก่บรรดาผู้ที่เราคัดเลือกแล้ว จากปวงบ่าวของเรา อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องตระหนักแล้วก็ ยอมรับแล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะครับถ้าเรารู้อายะหนึ่งเราก็นำไปเผยแพร่รู้อายะหนึ่งก็นำไปเผยแพร่นะคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกเราแล้วตรงนั้นนะครับตรงนี้นะครับอัลลอฮฺบอกต่อไปนะครับว่า บางคนในหมู่พวกเขานั้นเป็นผู้อธรรมแก่ตัวเองนะบางคนเป็นคนที่อาธรรมกับตัวเองนะกระทำแต่ความเลวกระทำแต่ความชั่ว นะถึงแม้ว่าจะมีคำสอนจากจากจากอัลลอฮฺรอซูลมาแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ใส่ใจนะแล้วก็ยังไม่ให้น้ำหนักยังไม่ให้ความสำคัญนะครับทำเป็นมองข้ามทำเป็นเมินเฉยใช้ชีวิตไปตามกระแสไปวันวันหนึ่งตามอารมณ์ตามความต้องการของตัวเอง เพราะอะไรเพราะเขาถือว่าเขาก็เป็นมุสลิมนะเขาก็มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่อย่างอื่นข้อใช้อย่างอื่นนี่ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ใส่ใจไม่ได้นำพาเลย นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะอัลลอฮ์บอกบางคนในหมู่พวกเขานั้นก็เป็นผู้อาธรรมแก่ตัวเองและบางคนในหมู่พวกเขาก็เป็นผู้เดินสายกลาง นะ และบางคนในหมู่พวกเขาก็เป็นผู้รุดหน้าในการทำความดีทั้งหลายด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนก็เดินสายกลางบางคนก็เป็นผู้ที่รุดหน้าในการทำความดี ก็คือหมายถึงว่าอะไรที่เป็นความดีเป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์แล้วก็เป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลเนี่ยรีบเลยไขว่คว้าเลยกระตือรือร้นเลยนะครับกระตือรือร้นคือคือมุ่งมั่นอ่ะอยากจะทำขอให้รับรู้เถอะว่าอันนี้เป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลนะอ่ะไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ทำหมด นะครับ มีในยุคในยุค ของ ซอฮาบะห์ หลังจากที่รอซูลจากไปแล้วเนี่ยนะครับมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ เดินทางมาถึงที่ที่หนึ่งซึ่งมีต้นไม้อยู่เขาจำได้ว่ารอซูลุลลอฮ์เคยไปพักที่ต้นไม้ต้นนี้เขาก็ไปนั่งพักตรงนั้น ไปนั่งพักตรงนั้นนะครับเพราะอะไรเพื่อจะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง นี่คือความความแน่วแน่ความ เคร่งครัดของบรรดาซอฮาบะห์ที่ต้องการที่จะปฏิบัติตามสุนนะเพราะอะไรเพราะเขาถูกสั่งใช้เอาไว้อย่างนี้ว่าอะลัยกุมบิซุนนะตี นะจำเป็นบุพเพตลาดนะที่ต้องปฏิบัติตามแบบฉบับของฉัน นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของศาสนาเรื่องอะกีดะห์เรื่องอิบาดะห์เรื่องมุอามาละห์เรื่องสังคมเขาจะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลเขาจะถามก่อนเลยว่าเรื่องนี้รอซูลทำเอาไว้อย่างไรก็ให้ทำอย่างนั้น นะอันเนี้ยเราก็น่าที่จะนำเรื่องนี้มาเป็น มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้ว่าเราดูซิว่าเรื่องนี้รอซูลปฏิบัติเอาไว้อย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นเรื่องละหมาดเหรอ รอซูลทำอย่างไรเริ่มต้นอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น นะครับ ถ้าละหมาดอะไรบ้างนะถ้าดูฮาถ้าละหมาดไหมอ่า อาบน้ำละหมาดแล้วท่านทำอย่างไรท่านเริ่มยังไงอะไรต่างๆพวกนี้นะทุกอย่างนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษานะครับและต้องนำไปปฏิบัติ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่รอซูลได้ทำแบบอย่างไว้ทั้งหมดแล้วนะครับแม้แต่วิถีชีวิตของท่านการกินการนอนนะครับการเดินการพูดจาอะไรต่างๆทุกอย่าง นะครับ มันทำให้เรานั้น ยึด ยึดมั่นในแนวทางในการปฏิบัติของรอซูลอย่างเคร่งครัดได้นะครับอัลลอฮ์บอกว่าบางคนก็อยู่ในหมู่เป็นผู้อธรรมกับตัวเองบางคนก็เดินสายกลาง ผู้ที่เดินสายกลางนี่คือระหว่างคนที่อธรรมกับตัวเองแล้วก็คนที่รุดหน้าไปก่อนไอ้ผู้อยู่ตรงกลางเนี่ยมีอีกกลุ่มหนึ่ง คือดีก็ทำชั่วก็ทำบางทีก็เข้าใจศาสนารู้ศาสนาแต่บางครั้งบางโอกาสก็เผลอเรอเผลอไผลไปกระทำในสิ่งที่ผิด นะคือเนี่ยคือกลุ่มนี้เดินสายกลางนะครับแล้วก็คนที่รุดหน้าไปก่อนเนี่ยคนที่รุดหน้าไปก่อนก็คือหมายถึงเขามุ่งมั่นอยู่ในเรื่องของความดีในเรื่องราวของศาสนาในเรื่องราวของ ที่เป็นสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้มองข้ามเลยนะก็มีสามกลุ่มด้วยอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกว่านั่นคือความโปรดปรานอันใหญ่หลวง นะครับและนั่นก็คือเนี่ยมัดคือความโปรดปรานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราแต่ละคนนะครับเหมือนกับที่เราได้มาร่วมกันในการละหมาดญะมาอะห์เนี่ยครับเป็นเนี่ยมัดเป็นความโปรดปรานอย่างใหญ่หลวง พี่น้องคิดดูว่าคนอีกกี่กี่กี่แสนคนกี่ล้านคนล่ะครับนะครับที่จะลุกขึ้นตื่นในยามเช้ามืดเนี่ยนะอากาศที่หนาวเหน็บหนาวเย็นเนี่ยนะครับ จะอาบน้ำละหมาดแต่ละทีก็แสนจะลำบากเพราะมันหนาวเข้าไปถึงข้างในนะหนาวไปถึงขั้วหัวใจถึงกระดูกเลย นะครับ แต่เราก็ยังสามารถที่จะทำได้นะเอาชนะรับสู่ของเราเอาชนะความยากลำบากนะครับเอาชนะ การกระซิบสร้างของชัยฏอนได้เพื่ออะไรเพื่อที่จะตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือสิ่งที่เป็นความโปรดปรานเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแค่ละหมาดยะมาอะห์อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นเราก็จะต้องทำด้วยนะครับการ ช่วยเหลือคนที่เป็นคนมือล่างนะครับการอ่านอัลกุรอานการศึกษาความหมายอัลกุรอานการถือศีลอดนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสุนนะของท่านรอซูลเป็นแบบอย่างท่านรอซูลเราก็จะทำเป็นจะต้องที่จะต้องปฏิบัตินั่นเองนะครับจนกว่าลมหายใจสุดท้ายเรานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไปนั่นเอง อัลลอฮ์บอกอีกนะครับในสุเราะห์เดียวกันนะครับอายะห์ที่ยี่สิบเก้านะครับอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลซีนยะตลูนะกิตาบัลลอฮิวะกามุสศอลาตะวะอันฟะกูมิมมารซักนาฮุมซิรรวะอะลานิยะห์ ยัรจูนะติญารตัลลันตะบูรนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับคืออ่านเป็นประจำ ทั้งในเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนนะมีโอกาสมีเวลานั้นให้อ่าน นะกุรอาน อ่านด้วยแล้วก็ศึกษาความหมายไปด้วยค้นหาความหมายความเข้าใจไปด้วยนะครับแล้วก็ดำรงการละหมาดนี่คู่กันนะครับไม่ใช่อ่านอย่างเดียวอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์แล้วก็ดำรงรักษาการละหมาดด้วยรักษาการละหมาด ที่เป็นฟัรดูแล้วก็เป็นสุนนะห์ต่างๆนะอย่างเคร่งครัด และบริจาคสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยชีพแก่พวกเขาโดยซ่อนเร้นและก็เปิดเผยนะสามเงื่อนไขเลยนะผู้ที่อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์อยู่เป็นประจำดำรงรักษาการละหมาดอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็บริจาคจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยชีพแก่พวกเขาโดยซ่อนเร้นและก็เปิดเผยเขาได้ริสกีมาเขาบริจาค เขาบริจาคเลยนะไม่รอช้าไม่ลังเลด้วย นะครับ คือเขาทำตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้นะครับแล้วก็บริจาคทั้งโดยซ่อนเร้นแล้วก็เปิดเผยนะครับเพื่ออะไรครับ อ่า เพื่อที่หวังการค้าที่ไม่ซบเซานะยารยูนะติจาระตันลันตะบูรนะครับหวังการค้าที่ไม่ซบเซาคือไม่ขาดทุน นะครับเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับจะถูกบันทึกไว้ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พระองค์ก็จะตอบแทนให้นะครับการที่เขาอ่านอัลกุรอานการที่เขาดำรงรักษาการละหมาดการที่เขาบริจาคเนี่ย สามอย่างนี้เป็นเป็นปัจจัยเป็นเป็น งานหลักเลยของมุมินที่จะต้องได้ปฏิบัตินะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่า ลิยฟิยุฮุมอะญูเราะฮุมวะยะซีดะฮุมมินฟัฎลิฮิอินนะฮูกอฟูรุนชะกูร เพื่อที่พระองค์นั้นจะตอบแทนรางวัลของพวกเขาให้แก่พวกเขาอย่างครบถ้วน นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนรางวัลให้พวกเขานั้นอย่างครบถ้วนเลยนะครับไม่ขาดแม้แต่น้อยนะครับที่เขาทำไว้ในดุนยาเนี่ยนะครับสะสมไว้ในดุนยาเนี่ยบางคนงานของเขานะครับ ก็คือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สำหรับบางคนนั้นนะครับไม่ได้ทำเลยนะครับก็ไปทำสนองความต้องการของของตัวเองในดุนยาอย่างเดียวนะครับ โดยไม่ได้คำนึงถึงหน้าที่หรือคำสั่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เลย บางคนมีเวลามีโอกาสแทนที่อ่านอัลกุรอานไม่อ่านนะครับก็เอาเวลาไปไป เล่นอินเทอร์เน็ตไปอะไรต่ออะไรที่มันไร้สาระไปนะนี่อันนี้สำคัญนะครับบางทีเพราะเดี๋ยวนี้นะครับในโซเชียลเนี่ยมันดึงเวลาเราไปเยอะ เยอะมากนะครับการเราไปเสียเวลากับโซเชียลไปเสียเวลากับหนังทีวีเนี่ยเป็นเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงนั่งได้ไปนานๆนะครับแต่จะอ่านกุรอานสัก สิบยี่สิบอายะเนี่ยโอ้โหรู้สึกมันมันอึดอัดเหลือเกินมันมันเอ่อ อะไรอ่ะคืออยากอยากให้มันเวลามันผ่านไปเร็วๆนะครับแต่ดูหนังดูละครเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี้ดูได้ อันนี้เป็นสิ่งเรื่องที่เราจะต้องมานั่งทบทวนนะนะครับอัลลอฮ์บอกว่าเพื่อพระองค์จะทรงตอบแทนรางวัลของพวกเขาให้แก่พวกเขาอย่างครบถ้วนนะครับ และยังไงอีกนะครับอัลลอฮ์บอกว่านะครับวะยะซีดะฮุมมินฟัฎลิฮินะและจะเพิ่มจะทรงเพิ่มให้กับพวกเขาจากความโปรดปรานของพระองค์อีกเพิ่มให้อีก นะครับตอบแทนให้แล้วยังเพิ่มอีกทำหนึ่งได้สิบถึงเจ็ดร้อยเท่า นะครับไม่ใช่ให้แค่นั้นนะให้เพิ่มอีกนะครับ อินนะฮูกอฟูรุนชะกูรแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรง ผู้ทรงชื่นชมในบ่าวของพระองค์ในในการภักดีของพวกเขานั่นเอง นะครับที่เขาได้ยอมทุ่มเทยอมเสียสละ นะครับความสุขส่วนตัวนะครับเพื่อถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักให้มากเพราะเรากล่าวถึงไว้ในอัลกุรอานนะแล้วก็สัญญาไว้ด้วยนะครับเพื่อพระองค์นั้นจะตอบแทนรางวัลให้กับพวกเขานะครับโดยการที่เขานั้น อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เป็นประจำนะครับอ่านด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นในการที่จะศึกษาความหมายแล้วก็นำไปปฏิบัติด้วย นะครับแล้วก็ดำรงรักษาการละหมาดนะครับแล้วก็บริจาคคู่กันเลยนะจะมีมากมีน้อยให้เราทำแล้วกันนะครับบริจาคจากสิ่งที่เราให้เป็นปัจจัยยังชีพนะทั้งซ่อนเร้นแล้วก็เปิดเผยนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานั้น อาจจะตัดสินตัวเราว่าเราจะอยู่ในกลุ่มไหนนะครับกลุ่มที่เป็นผู้อธรรมกับตัวเองหรือกลุ่มเป็นผู้ที่เดินสายกลางหรือเป็นผู้ที่รุดหน้าไปก่อนนะครับในการทำความดีทั้งหลายนั่นเองนะครับเราสามารถจะเลือกได้นะครับก็ขอให้เรา อยู่ในกลุ่มเลือกอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้รุดหน้าในการทำความดีทั้งหลายนะครับแน่นอนเราจะได้รับบันทึกด้วยมือขวานะครับแล้วก็จะได้รับการตอบแทนอย่างดีเยี่ยมจากพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับสวนสวรรค์ชั้นฟิรดาอุสเป็นสวนสวนสวรรค์ชั้นสูงสุดนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูนั้นเตรียมไว้ให้กับบรรดามุมินผู้ศรัทธาที่มีตักวาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลูกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์